นิสัยคือสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ ครูดาว All Around You มาแล้วนะคะ สวัสดีคนมีคู่ลัคนาราศีกุมทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มกราคมถึง 19 กุมภาพันธ์สามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ หรือเลือกเอาที่ตรงกับตัวท่านเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งวันที่แบบไทยหรือตะวันตกก็ตามแต่ เพราะว่านี่คือคลิปการอ่านไพ่โดยทั่วไปเราไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนมีคู่แล้ว มีความรักแล้ว แต่งงานแล้ว และเหมาะสำหรับผู้ที่มีประเด็นในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วขอเลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูนะ เดี๋ยวจะกลายเป็น mindset ที่มันไม่ดีนะคะ ดูไพ่ไว้เป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่าคนเรายังมีวันเดือนปีเกิดเป็นของตัวเอง มีดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าณปัจจุบันนี้ทำมุมกับดวงดาวในวันกำเนิดของเราด้วยนะ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ ครูจะเปิดไพ่ในฝั่งของคุณและฝั่งคนรักของคุณ เรื่องราวทั้งสองฝั่งสามารถที่จะสลับกันได้ด้วย เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่10ใบค่ะ มาดูสถานการณ์ทางด้านฝั่งคนรักของคุณนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เสียงครูอาจจะ <coughs> มีแบบกระแอมกระแอมบ้างนะคะ เพราะว่า ครูใช้เสียงเยอะนะคะ <laughs> ก็ ช่วงนี้อาจจะหอบๆเหนื่อยๆนิดนึงนะคะ ขอไพ่10ใบค่ะ ขอไพ่สรุป3ใบนะคะ มาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ตัวตนของคุณได้ไพ่ The Hermit นะคะ 5 ดาบ The Temperance 10 ไม้เท้า 8 เหรียญ 8 ดาบ 9 ถ้วย The Fool เด็กถือเหรียญและ 1 ไม้เท้านะคะ ไพ่ตัวตนของคนรักของคุณได้ไพ่ 8 ถ้วย 4 ไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า 5 ไม้เท้า 5 ถ้วย อัศวินถือเหรียญ ราชินีถือดาบ The Lovers 9 ดาบและ ราชินีถือเหรียญนะคะ The Hermit เป็นไพ่ตัวตนของ คุณนะคะ ช่วงเวลานี้เขาเรียกว่า รักสงบนะคะ รักสงบ มันเป็นช่วงที่ไม่ได้เจตนาจะรักสงบสันโดษสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะไม่อยากทะเลาะอะไรกันกับคนรักของคุณ คุณมีปัญหา มีประเด็นนะคะ ความสับสนที่มันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ยังคิดที่อยากนะคะ ที่จะทำอะไรขึ้นมา แต่ช่วงเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะดีสำหรับคุณสักเท่าไหร่ เหมือนจะไปถาม จะไปไถ่ จะไปพูด จะไปเคลียร์อะไร มันก็ยังไม่สามารถที่จะตกลงเคลียร์อะไรกันได้ คุณก็เลยอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆนะคะ ในสถานการณ์นี้อยู่นะคะ บรรยากาศในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักอาจจะจืดชืด เฉยชา เย็นชานะคะ ไม่ค่อยจะหวือหวา ไม่ค่อยจะสวีทหวานแหววอะไรกันสักเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้เป็น Hermit กันเลยทีเดียว นะ สิ่งที่เป็นประเด็นเป็นปัญหาสำหรับคุณในช่วงเวลานี้อาจจะนะ เนื่องด้วย จะใช้คำว่ายังไงดีล่ะ คุณไปยึดเอาในเรื่องของ คำพูดที่เขามาทำร้ายคุณ หรือตัวคุณได้พูดจาอะไรออกไปทำร้ายจิตใจเขา คุณอาจจะรู้สึกผิดนะคะ ไว้อยู่ก็คือเป็น 5 ดาบนะคะ แล้วก็เป็น 8 ดาบที่ตัวคุณรู้สึกผิดก็เลยว่าเงียบๆสงบปากสงบคำอะไรไว้ก่อนนะ อาจจะเป็นความพลั้งเผลอของคุณที่คุณอยากจะระบายอะไรออกไปนะคะ เป็นไพ่ The Temperance และเป็นไพ่ The Fool ที่ คือลึกๆในใจของคุณน่ะอาจจะ เป็นลักษณะอยากปลดปล่อยอยากให้ตัวเองได้เป็นอิสระนะคะ อิสระในความรู้สึกตรงนี้มันไม่ใช่ว่าอยากจะเลิกอยากจะลาไปนะคะ แต่อิสระตรงที่ว่า อยากจะมีตัวตนขึ้นมาก็ได้นะคะ บางคนก็คืออาจจะเป็นในเชิงที่ว่าคนรักของคุณอาจจะเฉยชาเย็นชาทำเหมือนกับว่า คุณเหมือนเป็นธาตุอากาศ นิ่งๆเฉยชากันไปนะคะ คุณก็รู้สึกว่า ฉันยังมีตัวตน ฉันยังอยู่ตรงนี้อยู่นะฉันยังเป็นคนรักของคุณอยู่นะซึ่งตรงเนี้ยนะคะ คุณก็อาจจะ อยากที่จะระบายอะไรออกไปเป็น The Fool แล้วก็เป็น The Temperance นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่คุณได้ทำลงไปเนี่ยก็เพื่อให้คุณใจหัวใจของคุณได้ปลดล็อกนั่นเอง ไม่อยากที่จะเก็บอะไรไว้นาน สิ่งที่คุณบอกว่ามันเก็บไว้นานก็คือเป็นไพ่10ไม้เท้าและ8ดาบที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ ที่มันสัมพันธ์ถึงไพ่ The Fool ตรงนี้ คุณอยากที่จะปลดปล่อยอะไรออกไป สิ่งที่คุณเก็บไว้มานาน เก็บไว้มานาน อัดอั้นตันใจอยากที่จะระบายออกไป อยากที่จะแบบว่า ไม่อยากที่จะเก็บไว้แล้ว อาจจะเป็นนั่นแหละที่ครูว่าอาจจะพลั้งเผลอในเรื่องของการใช้คำพูดคำจาอะไรออกไปที่ ทำร้ายจิตใจเขานะคะ ตัวคุณเองยังแบบ รู้สึกผิดนะ แต่ เป็นการที่ รู้สึกผิด แต่ไม่อยากจะง้อ ไม่อยากจะง้ออยากจะนั่งอยู่ตรงนี้อยากจะรออยู่ที่อยู่ตรงนี้อยากจะอยู่เงียบๆแล้วก็ นะคะ ให้ตัวคุณและตัวเขาอ่ะในคนรักของคุณอ่ะได้คิดได้ทบทวนอะไรใจคุณลึกๆนะคะก็อยากจะง้ออยู่นะอยากจะคืนดีอยากจะ แก้ไขปัญหากับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะเนี่ยเป็นเด็กถือเหรียญแล้วก็หนึ่งไม้เท้าแต่นั่นแหละคุณอาจจะ ไม่อยากที่จะ เหมือนกับว่าทิฐิก็ทิฐิอยากง้อก็อยากง้อนะแต่ อยากรอดูว่าเขาจะทำอะไรให้กับคุณบ้างคุณก็เลยนิ่งๆเฉยๆไปนะคะ รอคำตอบจากเขาอยู่อะไรประมาณแบบนั้นนะ ไพ่ตัวตนของคนรักของคุณได้เป็นไพ่8ถ้วย นะคะ8ถ้วยมันบ่งบอกถึงสถานการณ์ฝั่งเขานะที่เขาเดินออกไปจาก ความสัมพันธ์นี้หรือว่า คือเขาเหนื่อยแล้วอ่ะเขาขอไปตามทางของเขาก่อนเขาขอไปพักของเขาก่อนเขาเหนื่อยนะคะเขารู้สึกผิดหวังในตัวคุณ <laughs> หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่คุณบอกแล้วว่าคุณอาจจะไปพูดอะไรที่ทำร้ายจิตใจเขาเขารู้สึกผิดหวังในตรงนั้นก็ได้นะคะเนี่ยคือการทะเลาะกันไพ่5ไม้เท้ากับไพ่5ดาบในฝั่งของคุณนะมันเป็นบรรยากาศของการทะเลาะกันการที่มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะเขาก็เลยแบบว่าขอพักก่อนขอเดินไปก่อนขอแตะเบรกก่อนนะอะไรจะเกิดขึ้นเขาทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ เขาเครียดนะซีเรียสสถานการณ์ของเขานี่ซีเรียสนะคะรู้สึกว่าปัญหาของเขาที่เกิดขึ้นมันรอบด้านและที่สำคัญที่สุดไพ่5ถ้วยกับ9ดาบของเขา สัมพันธ์ถึงกันแล้วมันหมายถึงว่า เขา อ่อนแอทางด้านจิตใจแล้วการที่เขาอ่อนแอตรงนั้นมันเป็นการที่ผลักดันทำให้เขา ต่อต้านคุณนะคะความอ่อนแอตรงนั้นเช่นคุณอาจจะโยนความผิดให้กับเขาว่าเขาเป็นคนผิดนะคะความอ่อนแอตรงนี้ที่ เขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถที่จะ ยอมรับกับความผิดของเขาได้นะคะมันมีความรู้สึกว่าที่ครูเห็นนะ คือที่ครูเห็นตามหน้าไพ่คือเขาเป็นคนผิดอะ แต่เขาจะไม่ยอมรับผิด <laughs> แค่คนเข้มแข็งจริงๆเขาก็กระโดดขึ้นมายอมรับความผิด ยืดอกเลยนะคะว่าโอเคผิดแล้วว่ามาแต่ของเขาอะนะคะ ของเขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถที่จะยอมรับกับความผิดตรงนั้นได้ความผิดพลาดที่เป็นของเขาเขาอาจจะลุกขึ้นมาต่อต้านคุณแล้วก็นั่นแหละเถียงกันกับคุณนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ครูมองว่าความรู้สึกของเขาอ่ะมันเหมือนกับว่า เขาสูญเสียความเชื่อมั่นสูญเสีย ความเขาเรียกว่าไงครูต้องใช้คำว่ายังไงเนี่ยมันผิดหวังแล้วกันผิดหวังในตัวคุณแล้วกันครูต้องใช้คำนี้เนาะนะคะที่จะซอฟที่สุดนะคะอาจจะไปด้วยคำพูดของคุณที่กลับมาทำร้ายเขานะคะ และเขาผิดหวังหลายๆเรื่องไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องคุณอย่างเดียวนะครูมองดูว่าเป็นในเรื่องของทางด้าน การงานของเขาด้วยแล้วก็การเงินด้วยนะคะ ในฝั่งของเขามันมี The Lovers นะ Choice หรือทางเลือกที่มันปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะคะอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาคิดว่าที่เข้ามาน่ะทำให้เขาคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกอันนึงที่เขาสามารถที่จะไปเริ่มต้น ได้นะแต่มันเป็นเหมือนกับว่า ช้อยนั้นน่ะเขารอดูอยู่นะคะเขายังรอดูนะคะกับช้อยที่มันเข้ามาอยู่อาจจะเป็นบุคคลหรือว่าเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะมันไม่ใช่เป็นในเรื่องของบุคคลแทรกซ้อนเข้ามาก็ได้นะเพราะในความรู้สึกของเขาอ่ะเขายังแบบ ยังมีคุณอยู่นะยังมีคุณอยู่แล้วเขาก็รอดูคุณอยู่ว่าคุณจะทำอย่างไรต่อไปแล้ว ในสิ่งที่ครูเห็นก็คือว่าในความสัมพันธ์นี้ของคุณกับคนเขาเนี่ย ทางด้านฝั่งเขาเหมือนรอคอยนะคะ รอคอยคุณที่จะให้คำตอบกับเขาอยู่นะบางทีเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันนะคะทรัพย์สินหรือว่าธุรกิจที่ทำอยู่ร่วมกันก็ได้นะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าบางทีมันเป็นเรื่องของไม่ใช่แค่เรื่องบ้านที่อยู่อาศัยมันหมายถึงบริษัทอะไรก็ได้นะคะกิจการที่ทำร่วมกันก็ได้อัศวินถือเหรียญหรือว่าราชินีถือเหรียญตรงนี้นะคะธุรกิจที่มีการ ลงทุนร่วมกันก็ได้นะคะเขารอดูแล้วก็เขาคาดหวังแล้วเขาก็ผิดหวังนั่นเองกับในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ ต่างฝ่ายต่างจ้องมองกันอยู่นะมีความรู้สึกที่ เนี่ย ของคุณด้วยไพ่มันหันหน้าเข้าหากันที่รักของครูดูนะ ราชินีถือดาบกับ5ดาบหันหน้าเข้าหากันแสดงว่า ใช้คำพูดเชือดเฉือนใจจะไฟกัน <laughs> อะไรประมาณแบบนี้นะคะ มาดูไพ่สรุปได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วย6เหรียญแล้วก็ The Star นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ยังคาดหวังอยู่ในการที่จะได้กลับมาในการรอคอยนะคะคำตอบกันและกันอยู่ที่จะได้กลับมา ถามว่าที่ครูเห็นนะมันเป็นลักษณะของ บางคู่บางคนเนี่ยจบความสัมพันธ์กันไปแล้วแต่ว่ายังมีการติดต่อกันอยู่หรือว่าห่างกันสักพักหนึ่งนะที่ครูเห็นนะคะเงียบๆนะคะ แต่ว่ายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่แล้ว เหมือนคาดหวังในเรื่องของข้อตกลงที่นะคะที่รอคำตอบกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเนี่ยเขาก็รอนะคะคิดทบทวนอยู่นะมันเป็นช่วงเวลาของการห่างกันนะคะของคุณกับเขาที่ ใช้เวลาในการตัดสินใจและที่สำคัญก็คือนานนะที่รักของครูเวลาที่ไพ่นี้เกิดขึ้น The Hermit นะคะเชื่องช้านานนะคะ ใจของคุณที่ครูดูแล้วนะคะทางฝั่งคุณทางฝั่งเขาอะบางทีมันแบบ มันอยากปลดล็อกกันและกันอยากเป็นอิสระในความสัมพันธ์นี้แต่ ครูยังเห็นภาพของความรักที่มีให้แก่กันและกันอยู่นะคะบรรยากาศของคุณกับเขาเนี่ยยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ ครูนะคะ ดูสิว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอไพ่3ใบนะคะ7ไม้เท้า7โอ้โห7ดาบและ9ดาบเอาละนะคะ ครูรู้ละ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณนะคะมันคือ การได้เสียความรู้สึกความเชื่อมั่นความศรัทธานะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ผิดหวังนะคะที่เป็นในเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นนะคะการถูกหลอกลวงนะคะในความรักความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นอะไรที่ มันเหมือนกับว่า คุณน่ะ เอาเรื่องเก่า นะคะเรื่องเก่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่า ครูต้องใช้คำว่ายังไงดีอ่ะ มันเคยเกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าอ่ะมันก็เลยฝังใจ นะคะหนึ่งเป็นเรื่องของการฝังใจหรือว่าเรื่องเก่าอ่ะนะคะ ที่อาจจะเคยเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวก็ได้แต่ว่ามันฝังใจนั่นแหละ <laughs> นะคะ เนี่ย มันมาสร้างความผิดหวังความไม่เชื่อมั่นการหมดศรัทธานะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณแล้วมันก็เหมือนกับ พังทลายลงไปแล้วและมันเป็นอะไรที่คุณน่ะไม่รู้จะไปแก้ไขยังไงไม่รู้จะไปสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาในกันและกันมาได้ยังไงนั้นจักรวาลก็เลยบอกกับคุณว่า จงปกป้องนะคะ ความรู้สึกของคุณ จงปกป้อง หัวใจของคุณ ด้วยการ ปิดพอแล้ว พอแล้วกับสิ่งที่นะคะที่คุณได้เผชิญมานะคะ กั้นมันไว้ปิดมันไว้ กับสิ่งที่คุณได้เจอ อย่าให้มันได้ย้อนกลับมาอีกอย่างที่ครูบอกว่าเรื่องราวที่มันฝังใจ กลบมันไปซะ ปิดมันไปซะ ฝังมันไปซะ เอามันออกไปจาก นะณปัจจุบันนี้ของคุณนะ เรื่องราวที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันไปปล่อยคือปล่อยอะ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือ ปล่อย และเป็นสิ่งที่นะคะ เป็นทั้งเรื่องง่าย แล้วก็เป็นทั้งเรื่องยากที่คุณจะปล่อย แต่ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ยาก มันคือ สิ่งที่จะทำเนี่ย จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ความรู้สึกของคุณ ว่า ตั้งมั่นหนักแน่นมากพอหรือเปล่า นะคะ ถ้าคุณยืนยัน อย่างหนักแน่นนะคะ เรื่องที่มันง่ายมันก็ไม่ย้อนกลับมาอีก และเรื่องที่มันยาก นานเท่าไหร่อ่ะ มันก็สามารถที่จะ ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกได้ ขึ้นอยู่กับว่าความตั้งใจจริง ความหนักแน่น ในตัวคุณน่ะ มีมากพอแค่ไหน เพราะว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะที่รักของครู มันเกิดขึ้นมาแล้ว จะให้ทำยังไงใช่ไหมคะ มันเกิดขึ้นมาแล้ว มันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรได้ นะคะ แต่จงนำนะคะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ มาผลักดันตัวเองให้พ้นจากตรงนั้นไปซะ ด้วยการสร้างกำแพงขึ้นมาพอ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะแบบ ไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้ เก็บมันไปซะ กั้นมันไปซะ พอให้มันอยู่แค่นั้น ให้มันเป็นอยู่ในเรื่องราวของ part อดีต นะคะ แล้ว ทำปัจจุบันของคุณน่ะนะคะ เหมือน อยู่ในโหมดตรงเนี้ย อยู่ในตรงเนี้ย ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไปกังวลอนาคต เอาปัจจุบันของตรงนี้ของคุณ เพื่ออะไร เพื่อให้คุณน่ะได้ก้าวต่อไป ให้ได้อยู่ต่อไป ให้มีลมหายใจอยู่ณตอนเนี้ยนะคะ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองของคุณขึ้นมา เพราะว่าอดีตมันอาจจะเป็นตัวที่มาทำลายอนาคตของคุณ มาบั่นทอนกำลังใจของคุณที่จะสร้างอนาคตขึ้นมาใหม่ นะคะ นั้น ความไว้เนื้อเชื่อใจ ความศรัทธา สร้างมันขึ้นมาใหม่ สร้างมาจากอะไร สร้างมาด้วยปัจจุบันนี้ละค่ะ นะ เพราะอดีตมันสร้างไม่ได้แล้วอ่ะ มันพังไปแล้วใช่ไหมคะ เอากลับ มาผลักดันของคุณ มาเป็นแรงผลักดันที่คุณจะสร้างความเชื่อมั่น สร้างแรงศรัทธา สร้างยังไงล่ะครู เชื่อมั่นสิว่าตัวของคุณเองสามารถที่จะมีความรักที่ เป็นรักที่ซื่อสัตย์ เป็นรักเดียวใจเดียว คุณเนี่ยแหละที่มีหัวใจอ่ะ หนึ่งดวงเนี่ยที่จะสามารถที่จะรักใครคนใดคนหนึ่งได้คนคนหนึ่ง ฉะนั้น คุณย่อมมีโอกาสที่จะได้ไปเจอกับคนที่สามารถที่จะรัก นะคะ ใครได้คนคนหนึ่ง ได้อย่างหนักแน่นด้วยนะคะ เรื่องราวที่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกมือที่3เนี่ย ท่านหนักแน่นมากพอนะคะ ใจมันต้องมาก่อนกำลังใจแรงพลัง power นะคะพลังงานนะคะแห่งความหนักแน่นความมั่นคงนะคะ มันต้องเป็นแบบ ซุปเปอร์ไซย่า <laughs> คุ้มพลังอันยิ่งใหญ่ <laughs> ต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองครูไม่อยากให้ซีเรียสครูไม่อยากให้เครียดไปนะคะ แต่ถ้าคุณไม่สร้างแล้วใครจะสร้างใช่ไหมนะคะและถ้าคุณดึงเอาอดีตมานั่นแหละตัวคุณที่จะเป็นคนที่นำพา ตัวพลังงานที่จะมาทำลายอนาคตของคุณหรือปัจจุบันของคุณนะครูฝากไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาว All Around You ได้ดีเสมอมานะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอะไรอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามกันทันและถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูข้างล่างใต้คลิปนี้ก็มีรายละเอียดค่าครูเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์ไทยเลข7ตัวเก้าฐานและพยากรณ์ศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะถ้าใครที่อยากจะดูดวงก็ติดต่อ ID Line มาจองคิวดูดวงเพิ่มเติมได้นะ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย